วัฒนธรรม เรานี้ ก็มีดี มานาน ช่วยกัน อนุรักษ์ สืบสาน ให้อยู่ คู่บ้านเมืองไทย ประเพณี ดีงาม เป็นสิ่งสูงล้ำมีค่า โปรดช่วยกัน รักษา ไม่ใช่สิ่งล้าง สมัย จะขอเตือน เพื่อน ไทย จงรวมใจ สามัคคี รักกัน เหมือนน้อง เหมือนพี่ จงสามัคคี กันไว้ เพราะตอนนี้ เศรษฐกิจ ต้องถูกโควิด เล่นงาน เดือดร้อน ไปทุก ยอมยาน แล้วจะ หางาน กันที่ไหน
บางบริษัท ถูกปิด บางคนก็ติด หนี้สิน ก็เพราะโควิด ไนทีน เราจะหากิน ที่ไหน ทั้งลิเก ลำตัด อีกทั้งปีพาทย์เครื่องมอน น้ำตาต้องเปื้อนเปียกหมอน บางคน ต้องนอน ร้องไห้ เหมือนมาทำร้าย ร่างโลก ทุกคนตระหนก คิดหนัก ความเป็นอยู่แสนลำบาก ควรสวมหน้ากากกันไว้ อีกแอลกอฮอล์ซื้อหา ทำตาม ตำรา ทุกขั้น ล้างมือบ่อยๆ ทุกวัน จะได้ ป้องกัน โรคร้าย
พวกเรา ต้องใช้ สติ และความวิ ริยะ ให้สม เป็นไทย ชนะ ชีวิต เราจะ ผ่านได้ จงนึกถึงคน บน ฟ้า ที่เปี่ยมด้วยบารมี บอกชาวปราจีน บุรี พระองค์ผู้มีกันแต่ให้
ให้เราดำรง ชีวิต แบบเศรษฐกิจ พอเพียง ท่านตรัสเอาไว้ แท้เที่ยง ด้วยสุรเสียง สดใส ขอให้โควิด หายขาด ไปทั่วทั้งป่า ถ้าพี่ จะได้อยู่ ดี กินดี จะได้พอมี พอใช้
ให้โรคร้าย นั้นไกลผ่าน ให้ลูกให้หลาน ปลอดภัย